Limbus Company
ฉันคิดว่าอาหารมันจืดไปหน่อยนะ ฉันไม่กล้าคิดมาก่อนการต่อสู้งานเลี้ยงเนี้ยจะเตรียมไว้เป็นเครื่องปรุง ถึงแม้การจ้างฉันจะแพง แต่มันก็คุ้มค่าใช่ไหมล่ะ <laughs> อ๋อบิลนั้นน่ะเก็บเอาไว้เถิด คิดจริงๆเหรอจะเก็บตังค์ของคุณเป็นสองเท่าน่ะ นั่นคือการหลงทางจากความยุติธรรม
พวกเขาทั้งหมดมาจากบริษัทของเรา บริษัท Fire Fist เมื่อไรก็ตามที่สวนสนุกน่าสมเพชนั่นได้ถูกเปิดออก และเสียงเพลงดังขึ้น ข้านั้นเกือบจะได้เห็นพวกเขาอีกครั้งหนึ่ง สวมเสื้อผ้าชุดเดิมที่เขาได้สวมในวันนั้น แต่ว่านั่นคือภาพตา
มาดูกันสิว่าแกจะรับสิ่งนี้ได้มากแค่ไหน
และข้า ยอมให้ภาพลวงตาเหล่านั้น เป็นสิ่งเดียว ที่ปลอบใจข้าได้
ไอ้หน้าหนูสารเลว
ฉันพูดอะไรไปนะพี่สาว ฉันพูดว่า จะกลับไปเผามันให้สิ้นซาก
ขอบคุณที่รับชมจนจบ ให้เสียงพากย์ไทยโดยแก๊งค์ยาดม